คุยเล่นเก็นชิน เป็นรายการพอดแคสต์สำหรับพูดคุยเทคนิค อัปเดตข่าวสารของเกม Genshin Impact รายการนี้ไม่มีภาพ สามารถฟังระหว่างเล่นเกมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเก็นชินครับ หัวข้อในวันนี้คือ เติมเงินซื้ออะไร คุ้มที่สุดในเกม Genshin Impact หัวข้อในวันนี้ค่อนข้างมีตัวเลขเยอะครับผม ดังนั้นเนี่ย ผมทำสรุปไว้เป็นรูปแล้วอยู่ในหน้าจอนะครับ ถ้าฟังแล้วงงตามไม่ทันตัวเลขเยอะไป เปิดหน้าจอดูครับ จะเห็นสรุปที่ผมทำไว้ให้ โอเค ในเกม Genshin Impact ครับ เรามีแพ็คให้ซื้อเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่แพ็คเพชร แพ็คที่ได้เป็นทรัพยากรในเกม แพ็ครายเดือน Battle Pass แต่ถ้าถามว่าในปริมาณเงินหนึ่งบาทที่จ่ายไปเนี่ย แพ็คไหนคุ้มสุด ขอตอบครับว่า พรแห่งดวงจันทร์ พรที่แปลว่าอวยพรนะ ไม่ใช่พรอีกแบบนะอันนั้นพรฮับนะ ไม่เกี่ยวกัน โอเค พรแห่งดวงจันทร์คุ้มยังไงครับ คุ้มตรงที่ว่าในอัตราที่เราจ่ายไปหนึ่งบาทเนี่ย ได้เพชรมากถึงยี่สิบเม็ด ยี่สิบเม็ดเยอะเหรอ เอางี้ครับ ถ้าคุณเติมเงินเกมนี้หลัก สามพัน บาท แพ็คใหญ่สุดเพื่อซื้อเพชรนะครับ ตกอยู่ที่หนึ่งบาทได้ สองจุดหกเก้า เม็ด ย้ำนะครับ หนึ่งบาทได้ไปถึงสามเม็ด แต่พรแห่งดวงจันทร์เนี่ย ถ้าตีเป็นเงินบาทแล้ว หนึ่งบาทได้ถึง ยี่สิบ เม็ดครับผม ดังนั้นคุ้มกว่ากันเกือบสิบเท่า ถ้าเกิดแนะนำว่าเกมนี้ซื้ออะไรคุ้มสุด ผมก็บอกเลยว่าเติมพรแห่งดวงจันทร์เถอะ แล้วที่สำคัญมันไม่แพงมาก ราคาพรแห่งดวงจันทร์เนี่ย ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สามสิบ วันนั่นแหละ ถ้าหารเป็นวันแล้วตกวันละห้าบาท แค่ถูกกว่า Netflix อีก ราคาประมาณ Apple Music โอเค คุยกันได้ เท่า Spotify รายเดือน ไม่ Spotify ถูกกว่านิดนึง แต่เราจะเล่นเกนชินอ่ะไม่ได้ฟังเพลง นั่นแหละครับ ตกวันละห้าบาท ผมคิดว่าราคานี้ก็น่าสมเหตุสมผลนะ คือเด็กคนไหนก็ซื้อได้อ่ะ ห้าบาทเอง แล้วของที่ได้มาคือโคตรคุ้มครับ ได้มาวันละ เก้าสิบ เพชร ซึ่งถ้าเกิดดูจากอัตราต่อรอง อัตราส่วนนี้แล้วเนี่ย พบว่าซื้อพรแห่งดวงจันทร์ไว้ทุกเดือน ยังไงก็คุ้ม คุ้มมากๆด้วย แล้วมีข้อเสียไหม มีครับ พรแห่งดวงจันทร์เป็นการที่คุณจะคุ้มได้ก็ต่อเมื่อ คุณมีความอดทนเพียงพอ ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการใช้เพชรด่วนแบบเฮ้ย ตู้จงลี่มาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว เหลืออีกวันเดียว ต้องการเพชรด่วนๆ พรแห่งดวงจันทร์ช่วยคุณไม่ได้นะครับ คุณต้องทำการซื้อแพ็คเพชรเพื่อเปิด อันนั้นต้องการเพชรด่วน ต้องแพ็คเพชร แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่รีบวางแผนระยะยาวได้ คุณซื้อพรแห่งดวงจันทร์ยังไงก็คุ้ม ถัดมาครับ พรแห่งดวงจันทร์เนี่ยให้เรามาเป็น Primogem ก็จริงครับ แต่วิธีการบริหารไม่เหมือนกัน เอ้า ก็ได้เพชรมาก็ใช้ไปสิจะคิดอะไรมากล่ะ เดี๋ยวครับใจเย็น คือผมมองว่าด้วยความที่พรแห่งดวงจันทร์เนี่ยมันได้เพชรเป็นรายวันถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดความคันน่ะ คุณเข้าใจอาการคันว่าแบบว่า เฮ้ย เพชรครบร้อยหกสิบปุ๊บ มันต้องคัน มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ผมก็เป็น ไอ้เพชรหลักร้อยเม็ดเนี่ยไม่ค่อยกลัว แต่พอแตะร้อยหกสิบปุ๊บ ปั๊บ ฟ้าอาราม ถ้าจะเอาให้คุ้มจริงๆนะพรพรแห่งดวงจันทร์เนี่ย คุณควรดองเพชรไปด้วยส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในการเปิดตู้ที่สำคัญจริงๆ ไม่ควรรีบเปิด อันนี้จะเข้าสู่เรื่องของ PowerPoint นะ ผมกำลังจะทำขึ้นหน้าจอให้ดู อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นสายเปิดกาชาปอง แค่แค่ว่าตัวหน้าตู้ฉันต้องได้ ตัวใหม่มาที่ฉันอยากได้เนี่ย ฉันรอตัวนี้อยู่ เช่นจงลี่ หรือเสี่ยวในอนาคตเนี่ย แนะนำว่าให้ไป option ที่หนึ่งครับ ซื้อพรแห่งดวงจันทร์มา แล้วไม่ใช้เพชรเลย เก็บดองไว้เรื่อยๆ ดองรอตัวที่ต้องการ คุณจะได้เพชรทั้งหมดนะครับ สองพันเจ็ดร้อย เม็ด บวกกับอีก สามร้อย เม็ด ตอนที่ซื้อแพ็คมาเป็น สามพัน เม็ด แปลว่าถ้าตีคร่าวๆครับ หนึ่งเดือน คุณได้เพชรเนี่ย สามพัน เม็ด แล้วเมื่อรวมกับการที่คุณเนี่ยทำ mission รายวัน ก็คือคำขอรายวันแหละที่มันมีวันละสี่คำขออ่ะ เก็บสี่คำขอได้ สี่สิบ เม็ด ทำครบสี่คำขอไปส่งกิลด์นักผจญภัยได้อีก ยี่สิบ เม็ด เป็น หกสิบ เม็ด หกสิบ คูณ สามสิบ วัน หนึ่งพันแปดร้อย เม็ด ถ้าไม่ทันดูหน้าจอนะ หนึ่งพันแปดร้อย เม็ด บวกกับ สามพัน เม็ด ที่ได้มาจากแพ็คพรถึงดวงจันทร์ คุณจะได้แน่ๆครับ หนึ่ง เดือน สี่พันแปดร้อย เม็ด หรือ สามสิบ โร โอ้ แปลว่าถ้าเกิดคุณต้องการการันตีว่า ห้า ดาวแน่ๆเนี่ย อย่างซวยเลย เปิดยังไงก็ไม่ออก ต้องรอการันตีเนี่ย คุณใช้เวลาแค่ สาม เดือนครับผม สามสิบ โลต่อเดือน คูณ สาม เป็น เก้าสิบ โลครับ คุณจ่ายเงินแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คูณ สาม สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณได้แน่ๆครับ การันตี ห้า ดาว หนึ่งตัว อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าคุ้มมากของเซตนี้ แต่กรณีที่สอง ถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย ผมเนี่ย มีตัวพอแล้ว ซื้อพรถึงดวงจันทร์จะคุ้มไหมอ่ะ คือจริงๆมันก็คุ้มแหละ แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณบอกว่าตัวคุณพร้อม คุณพอใจแล้ว คุณอยากได้น้องครี ผู้ชายไม่อยากได้ ข้ามไปยาวๆเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณไป option ที่สองครับ ก็คือ option เอาเพชรที่ได้จากพรถึงดวงจันทร์เนี่ย ไปกดรีเรซิน ไม่ต้องรีเยอะนะ รีวันละหนึ่งครั้ง การรีเรซินในเกมเนี่ยครับ ครั้งแรกถูกสุด ห้าสิบ เม็ด ได้ หกสิบ เรซิน ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยครั้งละร้อยเม็ด สี่กับห้านี่ร้อยห้าสิบ ใช่ป่าวะ ไม่เคยรีถึง เออ แต่เป็นว่าครั้งแรกคุ้มสุดครับ ให้คุณกดรีเรซินวันละหนึ่งครั้ง ด้วยเพชรจากพรแห่งดวงจันทร์ อันนี้จะคุ้มมาก คือจริงๆมันใช้เพชรจากไอ้คำขอรายวันก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่เติมพรแห่งดวงจันทร์เลยเนี่ย คุณจะไม่เหลือเพชรไปไปเปิดตัวละครใหม่ๆ เพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าวันละห้าสิบเม็ดพอ รีเรซิน หกสิบเรซินที่ได้มาจากการเสียห้าสิบเพชรทำอะไรได้บ้าง ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว แต่ผมขอคิดแบบง่ายสุดเลยแล้วกัน คุณเอาไอ้หกสิบเรซินเนี่ย ไปลงเลไลสีเหลือง เก็บเก็บเงินเก็บทอง เก็บโมรามา ถ้าคุณอยู่โลกระดับ ห้า คุณจะได้วันละ ห้าหมื่นสองพัน โมรา ต่อการลงเลไลหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดคุณลงสามครั้ง คุณได้วันละแสนห้า ถ้าคุณโลกหกคุณจะได้หกหมื่นวันละแสนแปด แต่ผมตีว่าโลกห้าแล้วกัน จะได้จำง่ายๆ คุณได้วันละแสนห้า คุณทำงี้ทุกวัน เป็นเวลาหนึ่งเดือน คุณจะมีเงินเก็บ สี่จุดห้า ล้าน ว้าว สี่จุดห้า ล้าน เดือนเดียวพอแล้วไม่ต้องทำต่อ ใจเย็นครับ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าไอ้ สี่จุดห้า ล้านเนี่ย พอคุณอัพพรสวรรค์สูงๆปุ๊บ มันจะไม่พอครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณต้องการปั้นตัวละคร ทำให้ตัวละครคุณเก่งขึ้น แล้วคุณก็ดองเพชรรอตามสมควรเพื่อเปิดตู้ใหม่ๆเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณควรเอาเพชรที่ได้จากพรแห่งดวงจันทร์เนี่ย วันละหนึ่งครั้งครับ รีเรซินซะ แล้วคุณจะได้มีทรัพยากรมากพอ ถ้าเงินคุณล้น ซึ่งเดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่ามันไม่เคยล้นหรอก คุณก็อาจจะลงเลไลพวกแบบสีฟ้า หาสมุด อี เอ็กซ์ พี ก็ได้ แต่อันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ แนะนำลงเงินคุ้มกว่า เอาไว้ปั้นที่อยากจะปั้น หรือเอาไว้รี dungeon ที่แบบวันนี้เนี่ย เอาไว้อัพอาวุธได้ คุณลงยับยับเลย หรือวันนี้ dungeon เนี่ย มันให้ของอัพเกรด skill ได้ คุณลงยับยับเลย นี่แหละครับ เอาเพชรที่ได้เนี่ยไปรีนี่ไปเรื่อยๆ วันละห้าสิบเม็ดได้หกสิบเรซิน คุ้มครับผมบอกเลย อ่ะ พูดมาขนาดนี้ อย่างนี้แล้วผมจะพอเปิดไหมอะ รีเรซินเนี่ย มันเหมือนเดือนหนึ่งก็หลายเม็ดอยู่นะ ผมคำนวณไปแล้วครับว่า ถ้าคุณรีเรซินวันละหนึ่งครั้ง คุณจะเหลือเพชรจากการเติมแพ็กเกจพรแห่งดวงจันทร์เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เม็ด หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดจากพรแห่งดวงจันทร์ บวกกับ หนึ่งพันแปดร้อย เม็ดจากคำขอประจำวัน จะได้เพชรทั้งสิ้นครับ หนึ่งเดือนอยู่ที่ สามพันสามร้อย เม็ด สองพันสองร้อย เม็ดเนี่ยคือเท่าไหร่ ยี่สิบ หมุนครับ แปลว่าถ้าคุณทำใน option ที่สองคือ รีเรซินทุกวัน คุณจะมีเพชรไว้เปิดหาตัวละครเดือนละ ยี่สิบ หมุน สี่เดือน แปดสิบ หมุนก็ไม่การันตีอ่ะ เออ มันอาจจะดูรีได้น้อย เอ้ย มันอาจจะดูเปิดตัวละครได้น้อยกว่า option แรกนะ แต่ก็อย่างว่าครับ option แรกเนี่ย คุณเนี่ย ไอ ดี จะโตช้ากว่า option สองเยอะ แต่คุณจะได้เปิดครบการันตีเร็วกว่า ส่วน option สองเนี่ย ผมค่อนข้างจะแนะนำนะ เพราะผมชอบแบบนี้มากกว่า คือถ้าคุณดองแต่เพชรเพื่อไปรอเปิดหาตัวละครเนี่ย ไอ ดี คุณเนี่ยจะโตช้า ระดับโลกก็จะโตช้า แล้วก็แบบตัวละครจะเวลใหม่เต็ม อาวุธเวลใหม่เต็ม artifact ดีๆก็ไม่มี เพราะคุณไม่มีเรซินไปลงดันไง แต่ถ้าเกิดคุณใช้ option สองอย่างที่ผมบอกไปฮะ คุณอาจจะได้เปิดการันตีช้าหน่อย แต่ข้อดีคือตัวละครคุณอาจจะจะ perfect มาก คือมันไม่ถึงกับ perfect หรอก คือมันจะมีของดีใช้เยอะอะเวลเต็มอาวุธเต็มคุณก็มี artifact ดีๆใช้ เวลาคุณไปปาร์ตี้กับเพื่อนคุณก็จะเทพ เล่นสนุก ผมรู้สึกว่าไอ้ option สองเนี่ยเล่นสนุกกว่า แต่ถ้าเกิดความสูงคุณคือการดองเพชรเพื่อเปิดหาตัวที่ชอบ แนะนำ option แรกครับ ผมมีสอง option นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราสรุปกันตอนท้าย ถ้าเกิดจะเติมเงินซื้ออะไรก็ตามในเกมเก็นชินครับ คุ้มสุดคือพรแห่งดวงจันทร์ เพราะได้แน่ๆ สามพัน เพชรต่อเดือน และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบเปิดตัวละคร ชอบหาตัวละคร จงทำ option หนึ่งครับ ได้เพชรมาดองให้หมด สาม เดือนการันตีแน่ๆครับ หนึ่งตัวที่เป็น ห้า ดาว แต่ถ้าเกิดคุณชอบแบบเล่นสนุก ไม่ได้ต้องการการันตี ห้า ดาวขนาดนั้น แนะนำเป็น option สองครับ เอา ห้าสิบ เพชรที่ได้เนี่ย ไปรีเรซินครับผม แล้วเอาเรซินนั่นน่ะ ไปลงดัน artifact ที่ต้องการ ลง leyline เหลืองเพื่อหาเงิน ลงดัน skill พรพรสวรรค์เพื่อให้ตัวละครนี้เก่งขึ้น แล้วก็ปรับใช้ตามความต้องการครับ option สองเนี่ยเหมาะคนที่ต้องการเล่นสนุกไปด้วย แล้วก็มีความเก่งกาจตัวละครไปด้วย จากนั้นก็มีเพชรไปเปิดหาตัวที่อยากได้ตามสมควรนะผม โอเค และนี่ครับก็คือหัวข้อในวันนี้ครับ เติมเงินในเกม Genshin Impact ซื้ออะไรคุ้มที่สุดสำหรับคลิปนี้ครับ จบลงแล้ว ถูกใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไว้ ถ้าใครอยากคุยอยากพูดคุยอะไรก็ตามครับ คอมเมนต์ด้านล่างมี สังเกตได้ว่าช่องผมเนี่ยตอบประจำ เพราะเราอยากได้เพื่อนคุย โอเคป่ะ แล้วผมรู้คุณอยากได้เพื่อนคุยเหมือนกัน เจอกันในช่องคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย